สวัสดีครับพี่น้องมาหอดออฟฟิศแล้วป๊าดเกาหลีสู่ meeting แล้วก็ไปบาห์เรนกลับมาโตนที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วนะครับวันนี้กินข้าวมันไก่ ฝีมือเชฟโตเกียวมิวสิกพี่น้อง บรรยากาศด้านหลังกำลังฝึกแต่งหน้าเรียนแต่งหน้านะครับเข้าคอร์สแต่งหน้าหันหน้าเข้ากระจก มื่อนี้สิมาเข้าคอร์สแต่งหน้าเลือกมาเลือกแบบหน้าและผมที่ดีที่สุด รองเท้าแดงวันนี้มารองเท้าแดง สีแดงแรงฤทธิ์มาก มาใหม่ๆสุดๆเลยนะครับแต่ไม่รู้จะออกงานไหนเพราะว่าชุดแดงยังไม่มี ก็เรียกว่าชุดแดงพี่น้องอันนี้รองเท้าบูทใหม่สีแดงแดงแปรด สาวๆกำลังหันหน้ากระจกแต่งตัวอยู่ say hello หน่อยครับ
สวัสดี
เออ ไม่รู้ใครเป็นใครเนาะตอนแต่งตอน meeting กับตอนนี้ก็ คล้ายๆกันอยู่เนาะ
มีโครงอยู่ค่ะมีโครง
ที่เหลือกำลังมานะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไปซักผ้านะคะ
เอาเดสเตอร์คือเดซัมนี ทุกคลิปโปสเตอร์คือบโคบออกระบอ
ดูคลิป นับดิ
ไม่แต่ FC เขาเนี่ยนับจริงๆนะ
ฉันยอมอยู่
อัน น้องแบมเกี้ยวปอกับอันไปนอนเอาอันอยู่ย่างกับว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
เออ
อย่างผู้นั้นผู้นี้ขยับกับ FC เขาจับตามองดีเพราะนั้นแล้วนะครับดีแล้วจับตาอีกโปสเตอร์
เท่านั้นแล้วอย่าพลาด
โปสเตอร์ครบโปสเตอร์ขาดหนึ่งคน บางงานโปสเตอร์ไม่ครบเพราะว่าไอ้บางคนกับประเทศไทยไอ้พี่น้องมันกับบุครบอันนี้คือแต่งหนาเพื่อผลงานที่ดีแปดตุลาคมนี้นะครับพี่น้องฝากติดตามน้ำแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจค่ายเพลงเพจผู้ยันฟินแลนด์มาหอดจอดถึงเมี่ยงไทยเราได้พี่น้องเด้อรายงานเหนือรายงานตัวตัวจริงเสียงจริงเพื่อกินเขา
อะไร
วันนี้เขา มาเรียนสอนแต่งหน้าเฮ็ดผมนะครับเนาะ
ไปทุกวันทุกวันแต่งไปทุกวันก็จะนี่
จะเป็นยังไงเนาะอีกคือกันบ่เนาะนี่แต่ละคนนี่
ลงรองพื้นเลยเอารองพื้นอย่างเดียวก่อนนะรองพื้นรองพื้นที่ตัวเองมีอย่าเพิ่งลงอย่างอื่นนะคะ
ลองพื้นกันนะครับ
เฉพาะรองพื้นก่อนนะ
คือเป็นจังซั่น จับได้บ่เนาะนี่
ใครลง cushion ขอ cushion อันเดียวก่อนอย่าเพิ่งลงไฮไลท์ใดๆทั้งสิ้นนะขอขอขอสีเดียวก่อนนะ
นี่น้องเรียนหงายนะครับ เรียนสายโอ้ย ครับเรียนมาเบิ่งสิเป็นยังไง แต่ละคน
แต่ละคนใช้เวลาแต่งหน้า แต่งหน้าอย่างเดียวกี่ชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งใช่ไหม
พี่เมย์จะสู้มาเร็วๆก็
บอบ่ได้ซูมไกลอยู่
ขอบใจเด้อ
ว้าจำได้บ่นี่
อ่ะงั้นงั้นตีตีหนึ่งชั่วโมงก่อนนะ
ค่ะ
ตีหนึ่งชั่วโมงแสแสดงว่าใครช้ากว่าหนึ่งชั่วโมงต้องปรับนะคะ ต้องให้
ตอนนี้สิบแปด
มันจะ เกี่ยวกับการพักผ่อนเกี่ยวกับเวลาที่เราไอ้นี่ด้วยแหละ
ให้มันเข้าหน้า
ลุ้นกัน
ตบตบเข้าไป
สิคือกันบ่
เลี้ยวลายกับบดีโดนลายกับบทางงาน
มาแค่ใจรอบ มือลุกเลยจ้า ผมไม่พองฟองน้ำจะเอื่อย
นี่มันพันท้ายมาก
วันนี้ข่าวมาก
ข้างใน
ลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวพวกเธอจะรู้เอง
มากัดใส่มือตบเลยสิแม่เพิ่นบอใส่อันฟองน้ำนะ
โอ้ นี่พี่น้อง
เอาเอา
เพิ่นบ่ใส่
เอาคือว่าใส่ฟองน้ำ
ขอสีเดียวก่อนนะ
ฟองน้ำ
บ่ถนัดบ่
อย่าเพิ่งไฮไลท์เด้อ
นี่เดี๋ยวมีอยู่บ่ถนัด
มือตบนะจ๊ะ เลือด
จะใช้อะไร
ฉันมากหลาย
ลงไปก่อน
เดี๋ยวที่อย่า
นี่
มีคนจำได้อยู่บ่เนี่ย
หน้าเราตัวใคร
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาล่อเบิ่งพี่น้องนี่ผู้คุ้มครับผม
รอดูค่ะ
ผู้คุ้ม
คุ้มกับท่านในนอนแขวกับท่านในแปลง ลงเครื่องมามาเลย
รอติดตามรอติดตามในจะอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องจะเป็นยังไงมื้อนี้
ก็ลงนิ้วก็ก็เลือดค่ะ อยากได้น้ำ
ใช้อะไรลง